ฟิล์มตกแต่งสามารถช่วยเสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆได้ วันนี้เราไปอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้เด็กที่เพิ่งจะเปิดเมื่อไม่นานมานี้ โดยลูกค้าได้เลือกติดเป็นฟิล์มสีรุ้งรหัส RBPI 02 ไปกันที่รหัสต่อไปจะเป็น RBPI 03 และฟิล์มสีรุ้งนี้จะช่วยให้เด็กๆรู้สึกผ่อนคลายได้ในเวลาที่มอง ทั้งยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในเวลาที่กระจกแตกตัวฟิล์มนั้นจะคอยยึดไว้ไม่ให้กระจกที่แตกร่วงหล่นลงมา หากใครสนใจสามารถทัก inbox ได้ที่เพจ Facebook รับติดตั้งฟิล์มอาคารประหยัดพลังงานและฟิล์มตกแต่งภายในหรือโทร 024443044 มีบริการให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะทุกคน